สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะนี่นะคะตอนนี้ระหว่าง
มันไม่สะดวกนะคะมันไม่สะดวกเนาะเพราะว่ามันมีโอกาสที่
เจรจานะคะ
เราแบบ คือมันไม่สะดวกนะคะ
คุยกันนะคะ
ถ้าแบตหมดแล้วเราชาร์จแบตแล้วเราไลฟ์ไปด้วยในช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ว่าจะเอายังไงไปยังไงนะคะ แต่แม่ดานั่งอยู่รถค่ะไม่สะดวกที่จะขึ้นลงนะคะ
อยู่ในช่วงฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เนาะ
เดี๋ยวไม่ทันเนาะ
ไม่สะดวกนะคะ
เดี๋ยวพอลุงบอกว่าไปก็ไปนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรา ชาร์จเต็มแล้ว
4 ท่านค่ะ 26 ไลค์นะคะนวลจันทร์นะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมัวแต่ขึ้นลงขึ้นลงมันจะซักช้านะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่
เราไลฟ์
ค่ะอยู่
คน
ได้
ด้วยกัน
ที่
นะคะถ้า
อยู่นะ
หนุ่ม
เราไม่มี
คะ
คล่องแคล่วว่องไวนะคะเนาะ
สายแบบพ่วงนะคะเนาะ
เป็นคน
ถ้าสายแบบ
ยังไม่ได้พากัน
ที่
พ่วงมันจะเกะกะนะแอดจะ
ไปไหนเลยค่ะ
อายุ
มอง
มาจอดอยู่ข้างทาง
เยอะแล้วนะคะขึ้นลงขึ้นลงจะไม่สะดวกนะคะเนาะ
ผมมากับคนแก่ทั้งนั้นเลย
อ๋อนี่นะคะ
ค่ะ
เพราะเขาไม่ค่อยสะดวก
มีหนุ่มรออยู่คู่คือคุณอนุวัฒน์นะคะ
ไม่เคยแก่กับเขาสักทีครับผม
แล้วก็มี
ไม่เคยสะกดคำว่าแก่
ได้
คำว่าแก
CC Channel นะคะ
่ พูดเบาๆก็เจ็บ
ค่ะร้องเพลงไปด้วยนะคะ สนุกสนานนะคะน่าฟังมากเลย
เออ
คำนี้เอาไปทิ้งได้ไหมเนาะ
เห็นไหม ครับอย่ามาเรียกเลยครับ
ได้ได้
เพราะว่า
เนาะ
ได้นะคะ
พูดเบาๆก็เจ็บ
ไม่แก่ก็ไม่แก่ค่ะ เป็นหนุ่มไปเลย เดี๋ยวจะเป็นเด็กชาย
เป็นหนุ่ม
จะเอาไหมล่ะเด็กชาย
ไม่ต้องเอาขึ้นรถมาด้วยเนาะไม่ต้องเอาขึ้นรถมาด้วย
เป็นหนุ่มเป็นอมตะไปเลยครับ
สายของแม่ดาหาย
FC โทรมาเป็นห่วงเราว่า เอาต้นไม้ออกได้หรือยังผมก็ยังงงต้นไม้
เอาออก
โอ้
ต้นไม้ที่เราอยู่ตรงนั้น
เอา
แล้วเขาก็บอกว่าเอาต้นไม้ไปวางไว้ข้างหลังให้หน่อยเอา
ไงลุง
อ๋อ
ต้นไม้อะไร
เอาต้นไม้ไปวางไว้ข้างหลังเจ้า
เรามาตั้งโดนแล้ว
มาจนถึงแล้ว
เจ้าขึ้นรถไปด้วยบอก
ต้นไม้นะคะที่โค่นหักข้างทาง
นี่นะคะขบวนนะคะ
เรียบร้อยแล้วก็จะมาได้แล้วก็ยังมาถามอีกเนาะ FC เป็นห่วง
เขาก็ถามเขาเป็นห่วงไงว่าเราติดอยู่นั่นหรือเปล่า
เพราะว่าทำงานกันเร็วมากครับ
อ๋อค่ะแม่ทิน
นี่นะคะนี่นะคะ ทีมงานของลุงนะคะ
ถ้าเลย
นี่คือสะพานบุญจริงๆนะคะสะพานบุญ
มาทางสารคาม
ที่จะเข้าสู่ชุมชนคนน้ำท่วมนะคะไปช่วยเหลือ
ข้ามแม่น้ำชี ก่อนแล้วขับออกไปทาง
คนที่น้ำท่วมนะคะ ของแต่ละคันนะคะเต็มทุกคันนะคะของนะคะ
พิสัยนะคะ ถึงท่าสองคอนค่ะเลี้ยวขวานะคะ
ไม่มีคันไหนที่ว่างเลยนะคะ จะมีน้ำมี
เข้าไป
ไลฟ์ไลฟ์นะคะแบบบางทีก็ test
เข้าถึงหมู่บ้านเลยค่ะอ๋อ
หลายๆอย่างนะคะเนาะ
เขาคงจะรู้เส้นทางอยู่นะคะแต่ก็ไม่รู้
ข้าวสารอาหารแห้งนะคะเนาะ
พอถ้ามันแบบตกได้
คุยอะไรกัน ค่ะค่ะค่ะแอนนวลจันทร์
อยู่ สัญญาณ
ก็ต้องคุยกันเตรียมความพร้อมนะคะ
ค่ะคงจะได้คงจะรู้เส้นทางอยู่นะคะ แต่ก็
ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมือง
เตรียมความพร้อมค่ะ
ถ้าเราอยู่ในตัวเมืองนี่สัญญาณใช้ได้อยู่นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะแอนนวลจันทร์ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะภาพไม่ค่อยชัดเลยนะคะ
มี
ลุงจิมมี่ก็นั่งมากับเราบ่ อ๋อ
ไปไหน
ลงอ่ะ
เอาตาเลยนะ จะให้ผมขี่เรือเหรอ
เล่นน้ำต้องเล่นน้ำ
เอา ยังไงเอายังไงคะ
ไม่ตอนแรกเราไม่ได้คุยกันอย่างนี้นะ
เดี๋ยวรอรถหกล้อครับ
อ๋อรอรถหกล้อรถน้ำ
ครับรอรถน้ำ
รถหกล้อมีปัญหาอะไรคะ
ไม่มีครับกำลังเดินทางมา
อ๋อ
บ้านมะกอกหมู่ 19
รอรถน้ำนะคะเนาะ
ครับ
นี่เป็นอำเภอกันทรวิชัยใช่ไหม
แมนจ้ะ
อำเภอกันทรวิชัย
บ้านอะไรนะคะที่เราจะไป
นี่ค่ะพี่ก็อยู่ที่นี่
เราจะเข้าทางบ้านมะกอก
หมู่ 19 นะครับ
บ้านมะกอก
แล้วก็ไปต่อเรือนะครับ ที่บ้านมะกอกข้ามไปที่ส้มโฮง
อ๋อส้มโฮง
นะครับ เพราะว่าเส้นทางจากมะกอกไปส้มโฮงตอนนี้รถก็เข้าไม่ได้ต้องเรืออย่างเดียว
ค่ะเราต้องนั่งเรืออีก
ซึ่ง ใช่ครับ ซึ่งทางเลือกแรกที่เราเลือกเนี่ย เราเลือกประหยัดเวลาโดยการจะขับรถอ้อมไป
อ๋อค่ะ
เมื่อวานเนี่ยไปดูพื้นที่แล้วรถมันยังไปได้แต่วันนี้อัปเดตมาล่าสุด
ค่ะ
รถไม่แนะนำให้เข้าแล้ว
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายมากกว่า
เข้าแล้วออกไม่ได้เนาะ
นะครับก็เลย ว่าถ้างั้นเราก็เปลี่ยนเส้นทางเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มาเข้าโดยทางเรือเอา
ค่ะ
นะครับ ก็จะวิ่งทะลุบ้านมะกอกไป แล้วก็ต่อเรือไปที่ส้มโฮงครับ
ค่ะตรงเลยเนาะไม่ต้องอ้อม
ตรงเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็
ค่ะ นี่ค่ะเป็นกำลังใจด้วย
อ๋อ
ได้
ไป
ไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถขึ้นรถนะคะขึ้นรถขึ้นรถเร่งเร่งเร่งเร็วไวนะคะวิ่ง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  มาแล้วนะคะความพร้อม
ขยันขึ้นขยันลงแล้วตัวเล็กอ่ะ
ไปไปขยันขึ้นขยันลงได้ความแล้ว
ไป เขาอะ ครับ
ว่า ตอนแรกว่าจะอ้อม
แวะ
แต่ที่นี้ล่าสุดไปไม่ได้
ครับ
น้ำเยอะ
ไปทางไหนครับ
ไปทางตรงนั่งเรือเหมือนเดิม
โอ้ผมจะได้ไปเขาเปล่าเนาะ
กลัวจะลอยตุ๊บป่องเหรอคะ
ไม่ใช่กลัวจะหนักเรือเขา
อ๋อ
กินพื้นที่
อ๋อ
แล้วว่ายน้ำ
เราต้องคิดก่อน
ไปไปไป
ไว้น้ำเป็นครับ
นี่ค่ะขบวนนะคะ
ไว้น้ำเป็นไม่กลัว
ว่าตัวมันจะจม
รถน้ำหกล้อนะคะ
แต่กลัวเขา
นี่หกล้อเราก็แบ่งกันไปแต่ละคันแต่ละคันนะคะ
ค่ะคุณประภาดานะคะจ้า คุณจ้าขอบคุณ
ด้วยน้ำท่วมจังหวัดมหาสารคาม
นี่นะคะอันนี้คือขบวนนะคะขบวนรถ
ค่ะคุณประภาดาพี่ประภาดา
ที่จะไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เยอะมากเลยนะคะ
จะไปด้วยกันแล้วนะคะโลค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอยู่ด้วยกัน6 ท่านแล้วนะคะตอนนี้
นี่นะคะเยอะมากพอสมควร
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวดูเขาจะไป
นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะจะไปทางตรงนะคะแอนนวลจันทร์ก็ว่าไปนะคะ
เส้นทางได้หรือเปล่าเรามาดูเขานี่นะครับ ขบวนเราจะตามกันไป
เราเป็นไม่เป็นนั่งบนหัว
แอนลิสกุลสวัสดีค่ะแม่พีโอ้สวัสดีเช่นกันค่ะแอนลิสกุลขอบคุณนะคะจะไปนะคะมาช่วยทำบุญด้วยกัน
รถ
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ เอาใจมาช่วยนะคะทำบุญอนุโมทนา
สมัยเด็กอ่ะ
มากันหมด
บุญด้วยกันนะคะแอนลิ
ตัวนี้แหละ
นะคะ
สกุลขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มากันเกือบหมด
บันไดไปเลยถ้า
ด้วยกัน
นะคะ
หลุดขึ้นมาจะยุ่งอ่ะ
นะคะตอน มีเยอะค่ะนี่ค่ะรถน้ำนะคะ
นี่นะคะอันนี้คือรถน้ำแล้วก็ข้างหน้านะคะ
มาค่ะมาร่วมทำบุญ
ขาวด้วย
ตอนนี้กำลังติดไฟแดงนะคะรถกำลังติดไฟแดงนะคะ
15 ท่าน ต่อไปน้ำก็จะไหลไปยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีค่ะ ครับคุณจอยให้ดอกกุหลาบมานะครับ คุณอากินะครับให้หัวใจมานะครับเล็กก็ได้หัวใจมาคุณประภาดาให้หัวใจมาคุณประภาดาให้หัวเราะอะไรครับ คุณ
คุณนวลจันทร์สวัสดี
พัชิรพรนะครับอ่านถูกไหมคนจะมาอีกแล้วใช่ครับ
ติดไฟแดงอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
ผมอ่านไม่ถนัดผมจะ จริงหรือคะ
นี่นะคะ
อะไรคือจริงครับผมไม่ได้อ่านต่อเนื่องอาจจะไม่เข้าใจเนาะคุณปนัดดานะครับ
ให้ดูป้ายนะคะให้ดูป้ายเด้อ ลุงพลป้าแตนนะคะ
ใส่กับสาวๆไม่ต้อง
เป็นสะพานบุญนะคะนำบุญไปให้ไปช่วยเหลือ
ไปหรอก หนักเขาอีก
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ใช่ ขึ้นเลย 10 ล้อกลัวยางแบนเลยครับ
10,000 ขวดนะคะ แต่ลุงเอามาสมทบอีกนะคะเป็น 10,200 ขวดหรือว่า 2,000นี่แหละค่ะนะคะ
คุณบีบีนะครับสวัสดีนะครับถ้าผมขึ้นได้ผมก็จะขึ้นคัน6 ล้อเนี่ยแหละครับแต่ว่า ขึ้นยากครับ
ไปแล้วนะคะ
ขึ้นยากเอาครับไปแล้วครับไปแล้วครับเอาเก็บหมวกนะครับเดี๋ยวผม
นี่ ขบวน
ไปแล้วนะคะเดินทางต่อนะคะ
ต้องเกาะพี่อนุบาลไปให้แน่นๆเลยนะคะนี่
ก่อนแน่นเลยครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปครับ
ขอเกาะสักหนึ่งวัน
ตามขบวนตามขบวนครับกอดขาไว้
ขอเกาะสักหนึ่งวันนะคะ คงไม่ว่ากันนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะไปแล้วนะคะไปทางนี้นะคะไปทางตรงนะคะ
นี่นะคะรถของ
ไป
10,000เท่าไหร่นะแม่ดา
เรานะคะ
ขบวนไปครับ
ฮะ
10,000เท่าไหร่นะ
12,000หรือ2,000นี่แหละค่ะ
2,000 ครับ 12,000 ขวด
12,000
12,000ขวดนะคะ
แต่เขียนไว้ 10,000 ขวดแต่จริงยอด 12,000 ขวดนะครับ
ค่ะ
อยู่ด้วยกันสี่ท่านค่ะ 27 แล้วนะคะขอบคุณค่ะไปไปไปค่ะ
ค่ะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะเราจะไปด้วยกันนะคะ
ค่ะนั่งรถไปด้วยกันนะคะไม่คนนะคะมามามาค่ะมานั่งรถด้วยกัน
นี่นะคะแต่ละคันนะคะไม่ใช่มีแต่ FC นะคะไม่ใช่มีแต่ YouTube นะคะ
ไม่เห็นค่ะนี่
มีทั้งน้ำมีทั้งข้าวสารอาหารแห้งนะคะ แต่ละคันนะคะ
เดินทางปลอดภัยจ้าจ้า
ก็จะอัดไปเต็มคันรถเลยนะคะ ช่วยกันขนไปนะคะเนาะ
ขอบคุณมาก เลยนะคะอยู่
พี่น้องผู้ประสบภัยเยอะมากเลยนะคะ
ก็สาธุสาธุบุญด้วยนะคะ
ไปเลยครับ
ค่ะ
ไปด้วยกันครับ
นะคะก็ตอนนี้นะคะไป
ไปไปไปค่ะนี่ก็จะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเราไป
บอกชวนยายไปด้วย
นี่นะคะ
ทำบุญนะคะ
เขาบอกว่าไปทาง
ไปครับไปครับ
ทำบุญนะคะแอดไม่ได้อ่าน
ตรง ไปนั่งเรือเหมือนเดิม
ข้อความก็ไม่เป็นไรนะคะ FC เนาะเพราะตอนนี้เรากำลังนั่งรถนะคะแล้วก็
เห็น FC เห็นแล้วว่าลุงพล
มันไม่สะดวกหลายๆอย่างที่เราจะ
ป้ายลุงพลแล้ว
คอมเมนต์นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้มาสักทีนะคะสารคาม
แอดก็จะบรรยายนะคะให้ FC ได้ฟังกันนะคะ
ตอนนั้นเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งนะคะมารับปริญญาหลาน
ก็ อันนี้ก็จะเป็น ของจังหวัดมหาสารคามนะคะ นี่นะคะน้องรักยิ้มนะคะดูแลด้วยนะคะเนาะ
จังหวัดมหาสารคามเนาะ
ตรงเทศบาลตำบลท่าขอน
ดูแล FC ด้วยนะคะน้องรักยิ้ม
โอ
ยาง
ขอบคุณแอด
้
จอดรถซ้อนคัน
มินที่ทำหน้าที่
เลยแม่
อยู่นะครับ
ได้ดีเยี่ยมในวันนี้นะคะ
หินจ้า
ท่านรู้ไหมว่าท่านจอดรถซ้อนคันครับ
บอกว่าไปนั่งเรือ
ก็ขอบพระคุณนะคะ
อืมเนาะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
จอดรถซ้อนคันจริงๆด้วย
อย่าจอดรถซ้อนคันนะครับ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้
เจอ
แต่เขาก็เก็บขยะนั่นแหละค่ะ
นำ นะคะ
เราเก็บขยะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
ไปเรื่อยๆนะคะ
ให้ช่องแม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ